สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมารีวิวการใช้งานคีมปอกสายไฟนะครับ ตัวนี้เขาเพิ่งสั่งซื้อมานะครับ ราคา เก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ ยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับ ส่วน body และก็ตัวคีมนะครับ ก็จะมีขนาดปอกสายไฟให้ด้วยนะครับเนี่ยครับ มี ศูนย์ ถึง สามจุดสอง นะครับนี่ครับ มันจะมีขนาดที่เราสามารถปอกสายไฟได้นะครับ ผมก็เพิ่งได้รับสินค้ามา แล้วก็จะมาใช้งานครั้งแรกนะครับ ยังใช้งานไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับเนี่ยครับ ก็จะมารีวิวไปพร้อมๆกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกคีมนะครับ ปึ๊บ อันนี้คือเวลาเราล็อกปึ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับเอาไปเก็บไว้สำหรับ เอ่อ เป็นอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ ตรงที่ตัดสายไฟนะครับ นี่ครับ เป็นใบมีดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูขนาด เอ่อ การปอกสายไฟนะครับ คือเราสามารถเลือกขนาดได้นะครับ ว่าถ้าสายไฟมันใหญ่เราก็เลือกขนาดที่มันรูใหญ่ขึ้นนะครับ ส่วนการใช้งานหลักๆที่ผมใช้งานอยู่นะครับ ก็รู้สึกว่ามันยังใหม่อยู่นะครับ แล้วก็มันยังคมอยู่ ตัวนี้คือเป็นใช้สำหรับการบิด แล้วก็ปอกสายไฟนะครับ เผื่อเราเอาไปใช้งานกับสายไฟที่มันมีแบบเหนียวๆปอกยากๆนะครับ เราก็ใช้ไป ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นใบมีดสำหรับปอกสายไฟนะครับ ใบมีดตัวคีมมันคมอยู่นะครับ แต่ว่าผมยังไม่กล้ากดลงเยอะ ผมก็ใช้งานครั้งแรกครับ มาลองสายไฟใหญ่นะครับ สายไฟใหญ่นะครับ ผมก็ลองตัดดูนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ มันยังใหม่อยู่นะครับ แล้วก็เราจะมาลอง ลองตัวนี้ครับ นี่ครับ มีการปอกสายไฟนะครับ โดยใช้ใบมีดจากคีมตัวนี้เลย นี่ครับ ใบมีดมันจะมีความคมมากนะครับ เออ ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับผม นี่ครับ เราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเราด้วยนะครับ เวลาใช้อุปกรณ์ต่างๆ ถ้าเราไม่รู้นี่เราต้องศึกษาหาข้อมูลดีๆนะครับ ใบมีดตรงนี้มันจะคมนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ นี่ครับ ก็จะมีการปอกสายไฟแบบสองเส้นนะครับ ผมยังปอกไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะว่าผมมือใหม่นะครับ ราคารวมๆแล้วที่ผมสั่งซื้อมานะครับ ก็ร้อยนิดๆนะครับ เพราะว่าตัวคีมเนี่ย ตัวราคาของตัวคีมเนี่ย เอ่อ เก้าสิบเจ็ดบาทนะครับ สั่งซื้อจากแอปส้มนะครับ ผมก็เลยเอา เอ่อ ช่วงนี้มาถ่ายคลิปลองดูนะครับ ว่ามันใช้งานได้ดีไหมนะครับ รวมๆแล้วก็ผมก็ถือว่ามันใช้งานได้ดีอยู่นะครับ แต่ว่าเจ้าตัวคีมเนี่ยมันมีความคมอยู่ในตัวนะครับ คล้ายๆกับเป็นความคมคมมีดอย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะใช้งานเราควรที่จะใส่ถุงมือ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ นี่ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการบิดสายไฟนะครับ ช่องสำหรับบิดสายไฟหรือเอาสายไฟมารวมกันนะครับ แล้วก็ใช้บิด ผมยังใช้งานไม่ค่อยคล่องครับ แต่ว่ามันยังใช้งานได้อยู่นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ สำหรับราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ เก้าสิบเจ็ดบาท ณ วันที่ผมสั่งซื้อนะ แล้วก็เราจะมาลองออปชันตัวนี้นะครับ จะเป็นการ การหนีบนะครับ จะเป็นพวกหนีบหางปลา หนีบ เอ่อ คีมย้ำไว้สำหรับย้ำอะไรต่างๆนะครับ ย้ำสายไฟเข้าหากันอย่างนี้ครับ นี่ครับ ถือว่าย้ำได้นะครับ อืม ก็ตรง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะหน้าไว้สำหรับไขน็อตนะครับ ไขน็อตตัวเล็ก มีอะไรอีกไหมครับ มีอีกไหมเอ่ย เดี๋ยวจะมาลองสายไฟเป็นแบบลวดทองแดงนะครับ หรือเป็นสายไฟแบบฝอยนะครับ โอ้ สายไฟตัวนี้ตัดง่ายมากเลยนะครับ ปอกก็ปอกง่ายครับนะครับ ปึ๊บ ยังใช้งานอุปกรณ์ยังไม่ค่อยคล่องนะครับ นี่ครับ ตัวนี้คือตัด แล้วก็เราจะลองหนีบไม่ต้องให้มันขาดนะครับ แล้วก็มาหมุนตรงนี้ดูก็ออกนะครับ นี่ครับ ลวดทองแดงก็เต็มนะครับ มาลอง option อีก option หนึ่งนะครับ คือเป็นการตัดสายไฟหรือตัดลวดทองแดงนะครับ นี่ครับ มันจะมีขนาดรูนะครับ นี่ครับ ถ้าเราจะยัดไปหมดทั้งเส้นเลยต้องเลือกรูใหญ่ๆหน่อยนะครับ มันมีสามรู ตรงนี้นะครับ ผมเลือกรูใหญ่ปุ๊บ ลองหนีบดูนะครับ ตัดง่ายครับตัวนี้ คือถ้าเราจะตัดลวดทองแดงนะ่ะ ตัดตัวนี้ได้เลย ง่ายครับ คมมาก ปุ๊บ นี่ครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับผม สำหรับการรีวิวนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม